สวัสดีค่ะ วันนี้สจจะพามาปลูก ผักชีนะคะ นี่ค่ะ ปลูกให้คุณย่ากับคุณปู่นะคะ <laughs> นี่ค่ะสจก็ไม่ได้แช่นะ เอาเมล็ดมาเลย แล้วก็โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ หนาวเด้อ ยังหนาวอยู่ นี่ค่ะโรยลงไปแบบนี้เลย หนาวหนาวแบบนี้มันก็ขึ้นช้าหน่อยเด้อ ผักชี ก็ นี่แหละ มีหลายคนที่ถามสจว่าปลูกผักชียังไงทำไมต้นมันใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะสจก็ไม่มีพิธีรีตองหรอกค่ะจะจวดแบบนี้เลย นี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ แล้วก็กลบดินเลย <coughs> โอ้ย หนาวเนาะมันก็ นี่ค่ะ แล้วก็กลบดินแบบนี้เลย เนี่ย นี่ค่ะ มันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ ผักชีอะ ไปซื้อเขาก็ไม่สะใจเด้ ปลูกกินเองดีที่สุด นี่ค่ะ ก็กลบดินไปแบบนี้เลย แบบนี้เห็นไหมเสร็จแล้ว ทีนี้ก็รออย่างเดียว <coughs> รอเวลา นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วสจจะปลูกอีกอันนึงเด้อ ก็ ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ผักชี2 อาทิตย์นะคะ มาดูกันว่าเขาเกิดขึ้นมาหรือยังมาแล้ว อันนี้ผักชีปลูกหน้าหนาวนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วเห็นไหม เริ่มโผล่แล้วเดี๋ยวสอจะหาไม้ชี้กัน นี่ไง นี่ค่ะ นี่ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ นี่ มันก็เริ่ม ตุปุติปิมาแล้วค่ะ มันแปลว่าอะไรตุปุติปิ นี่ค่ะ ก็ เห็นไหมเนี่ย ผักชี2 อาทิตย์นะคะ2 อาทิตย์ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะผักชี มาแล้ว18 วันค่ะนี่คือผักชี18 วันนะคะ นี่ค่ะ ก็ ดีงามพระราม8เลยเนาะพระราม9ไปเลย8น้อยไป เพิ่มให้อีกขั้นหนึ่ง9นี่ค่ะผักชี18 วันเนาะมันก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ใช้เวลานานพอสมควร นี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ